วันนี้แอดจะพาไปบุกสนามตะกร้อเคหะรามคำแหง วันนี้มาครบครับ นี่ ป๋านามก็มานัดก็มา มาดูความมันปนฮาไปพร้อมๆกันครับผม วันนี้อากาศเย็นสบายมากเลยนะทุกคน ดูดิครับ โอ้โห เด็กน่าจะเยอะ อันนี้เป็นมีมันมีสนามฟุตซอลด้วยนะ ตรงนั้นก็จะเป็นสนามตะกร้อนะครับ นี่ที่ผมเดินผ่าน นี่ครับ เด็กๆก็จะเตะบอลกันเยอะมากเลยครับ วันเสาร์อาทิตย์ ศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยเด็กจะเตะบอลกันเยอะมากเลย นี่ผมจะเดินไปเรื่อยๆเลยนะ
เดิมพันเท่าไหร่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอ้ย ดอกแรก สวัสดีครับ
ไปแล้วตะกร้อไปแล้ว
วันนี้มีนักตะกร้อวันนี้มีนักตะกร้อ สวัสดีครับผม Narong Channel ครับ วันนี้มาเตะตะกร้ออีกแล้ว วันนี้ทีมงานเยอะครับ ประมาณ เจ็ดแปด ทีม วันไหนไม่ได้เตะตะกร้อนะครับ วันนั้นรู้สึกนอนไม่หลับ วันนี้ขาด เดี๋ยวมาดูว่า มาดูทีมงานเขาเตะตะกร้อกัน อ้าวป๋าสวัสดีครับ
ไม่มาวัน
มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับ นี่ตัวตึง
วันนี้หมูเลยวันนี้
เมื่อวานนี้อะไร
โอ้โหหวานเจี๊ยบเลย
เมื่อวานนี้เตะได้เหรอ
มึงไม่มาวันนี้หวานเจี๊ยบเลย
เอาเมื่อวานนี้ผมไม่ได้มาเหรอ อ๋อเมื่อวานก่อนนี้ผมมา
ใช่เมื่อวานมึงไม่มาเมื่อวานลงปุ๊บมึงมึงมึงกลัวกูเลยใช่ไหม เออ
อ๋อวันนั้นที่อ่อยอ่อยให้วันนั้นดีใจไง วันนั้นดีใจไง ให้อยู่แชมป์ยาวดีใจ
ตลอดเลย
<laughs> ไม่ยังนะ นี่ป่าน้ำครับป่าน้ำ <laughs> โวยวายแล้วฝั่งนี้โวยวายแล้วครับ <laughs> ไม่มีสมาธิครับ เอาหน่อยเอาหน่อย ปัดเฮ้ยของจริง เอาฝั่งนี้อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสาเสาเสาโอ้ยอย่าว่าเด้อเด้ โอ้เล่นแล้วเหล็กแปรเบิดเลย นัดเสิร์ฟอ้าว เตะอืมป่าเต็มนิ่ม
เข้าแล้ว
มาดูป่าจะจะเล่นพื้นด้วย
จุกยาก
ป่าป่าป่าดอดโชยดิป่า
ไอ้เหี้ย
เอาเดี๋ยวละ หนึ่ง สองระวังระวังขวดเบียร์ ระวังขวดเบียร์ อุ้ยหลังเท้าว้าว้า เอาแบบเอาแบบซ้ายขวาซ้ายขวาไอ้ป๋าเอาดิโชว์ดิ
เอาไม่ได้เลย
เอา เอาแบบ
นี่
เอออือหืออือหือเละตุ้มเป๊ะ
แค่วิน
เอาวันนี้ไม่มีเบียร์
รอพี่โทรมา
รอยังไม่มา โอ้ยมีลูกส้นด้วยทุกคน ดู เออโหยังเหนียวครับยังเหนียว เฮ้ย เฮ้ยเหนียวนัดอ่ะ
พอแล้วเบา
โอ้ยไม่มีแรง เล่นพื้นก่อนพื้นไม่มีเดี๋ยวเวลาไปเตะก็รับลูกเสือไม่ได้อีกเนี่ย
อืม คือไม่ต้องเล่นหรอกกูเล่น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 มาหลายปีแล้ว
ถึงยี่สิบลูกไหมป๋า
เหนื่อยแล้ว
ป๋าถึงยี่สิบลูกไหม
นะพอแล้วเหนื่อย
ยี่สิบอ่ะ
เยอะเหนื่อย
หนึ่ง สอง สอง มาดูป่านามเราโชว์เล่นพื้นกันดอกนะยี่สิบลูกวันทูที่
เริ่มเละแล้ว ไม่ได้เหนื่อยดีนี่
ฮึบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า โอ้ตาย มาฝั่งนี้ครับพี่นันครับพี่นันโชว์ดอกตะกร้อสัก สามสิบลูกหนึ่ง สองสามพื้นนี่ยิ่งกับปูนซีเมนต์เนี่ยสี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบสิบเอ็ดหลังเท้าก็มีครับสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าสามสิบโอ้โห สามสิบสามสิบนี้ มาดูฝั่งนี้ครับเฮ้ยนิ่งอ่ะเริ่มนิ่งแล้ว หนึ่งสอง
เฮ้ยเฮ้ยเหนื่อยดี
สาม สี่ ห้าหก จ่าย ยังนิ่งอยู่เลยเมื่อกี้ เหนื่อยไหมป๋า
เหนื่อยดิโอเคเยอะดีเอ้ย
มาแล้วมาแล้วเบียร์มาแล้วป๋ามาแล้วครับ
วันนี้พี่วันนี้พี่เมียมาประทิงด้วยพี่วันนี้พี่เมียมาประทิงด้วยโอ้โหไม่แบบนี้แล้วนี่
นี่โค้ดโค้ดโค้ด โอ้โห
ต้องไปข้ามต้องไปมานู่นไปซ้ายยิงขวา
หิวหิวหวยครับดูครับดูครับหิวหิวแล้ว
ฝั่งโน้นไปอยู่
ยกกระติกแล้วฟัง
ตีมาเราฝั่งนี้
ป๋าสวัสดีครับ เอ้ยขวดเบียร์อีกแล้วนี่ขาดไม่ได้เลยครับนี่ครับ
ทีมงานเชียร์
ผู้สนับสนุนหลักเป็นทางการสปอนเซอร์
สปอนเซอร์เนี่ยลีโอ เดี๋ยวโดนอีก
ไม่ใช่ฝั่งเหรอ
หาตั้งลูกนี้ครับซันแบ็กโอ้โห เมื่อกี้ก็ชนะไปแล้วแมตช์หนึ่งนะครับได้แชมป์ให้ป๋าแก เตะ ดีใจครับดีใจให้ได้แชมป์ ใช้พลังงานเยอะครับนัด สันโอ้โห ยังที่จกอยู่เนาะ <laughs> สายจก ก็ว่าอยู่ทำไมเตะดียังมันไม่ใช่กางเกงตัวนั้น ลืมไป กางเกงเก่งอะ ดูครับโอ้โหเล่นกันเป็นทีม เอ๊ เรียบร้อย ยำไหมยำปลากระป๋องไหมป๋า
ยำเละเลย
ยำเละเลย เก่งนะเก่งหลาย เก่งหลาย จัดไป วันนี้เรามีรองเท้ามาประมูลด้วยนะครับ นี่ครับ รองเท้าคู่นี้ ประมูลประมาณ
อะไรนะผีผีผีบอก
คู่นี้ประมูลที่ สองร้อยขึ้น อ่ะสองร้อยขึ้นเลยครับ สองร้อยขึ้นให้เวลาประมูลหนึ่งชั่วโมงนี้เจ้าของ <laughs> เจ้าของรองเท้าอยู่ตรงนี้ครับนี่ประมูล ประมูลสองร้อยขึ้นนะนะบวกมาเลยครับใครจะเอา
สองร้อยขึ้น
สองร้อยขึ้นนะครับนี่ครับสองร้อยขึ้นนะ
เตะดี
เตะดีเหนียวเหนียว เหนียวไหม
เหนียวไม่ได้อาบ
เหนียว
เพียบเลย
ของแท้นะครับเนี่ยของแท้นะ นี่ครับ ไอเขาเรียกว่า
ผีบอกผีบอก
ผีบอกเดินสายมานักต่อไหนแล้วนะครับดูพื้นดูรองเท้าดูครับเนี่ยหากินมาเยอะแล้วนะ เนี่ยเขาเรียกว่าตำนานเนี่ยตำนาน ตำนานดูดิครับเห็นไหม
ซอกทุกมุมจริงๆ
ผมให้ดูทุกซอกทุกมุม เพราะว่า รีวิวรีวิวให้ให้จบ ของจริงนะครับเนี่ยครับนันยางนะเนี่ยของจริงนันยาง เสิร์ฟเสิร์ฟมาครับ มาดูลูกดีครับ โอ้โห มันเกี่ยวอะไรกับน้ำเนี่ยน้ำ
มันได้แค่มอง รองเท้าครูมีแต่มันหมูอีก ข้างในนอกอ่ะอีลื่นหมดเลยข้างใน มันหมูทอดหมูยังติดหมดเลย
อืมอืมอืม
กางในพื้นดำ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยตาย
รับได้ก็เซ
ดูดิตายเดียวด้วยโอ้โห รออะไร รออะไรโชว์นี่รออะไรเล่า รออะไรโชว์ไปเนี่ย รออะไร
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าอย่าอย่า ทำแน่นๆเบาๆเออได้เลย นั่นแหละเดี๋ยวเข้าดิเดี๋ยวเข้าดิเดี๋ยวเข้าดิเข้าดิหน้าแหกนะมึง ออกเฮ้ยเละเทะเลยว่ะ
ป๋า
แตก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  แตกอะไรล่ะนี่แตกเหรอ แตกเหรอแตกเหรอนี่แตกไหมนี่แตกไหมเนี่ย โทษทีโทษที ออกครับ นี่ไงชงดูดิเข้าดิเออชงแบบนี้ตายดิ ออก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 
ป๋า
อะไร ลอยเลยเรียบร้อยเลยเฮ้ย ผมดังกว่า ผมไม่รู้อะไร ลอยเลยเถอะนี่ เฮ้ยงงงง เปิดตะข้อ เปิดตะข้อหวานเจี๊ยบเปิดตะข้อดูที่หวานเจี๊ยบ เฮ้ย ข้ามแล้วเบาเบาเบา เออนั่นแหละ ไม่เหลือไหม เข้าไปดิเออ เข้าแล้ว
ไอ้ป๋า
บอกใช้ปล่อย
ระวังหลังหักระวังหลังหักโอ้ย
ระวังหน่อย
โอ้ยหวานเจี๊ยบเลยลูก เปิดตะข้อดิหวานเจี๊ยบเลยเปิด ลากแล้วลากแล้วไม่ไม่ไม่ได้แล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้วไง
มันมงไม่ไป
เอาเลย เฮ้ย เปิดเปิดเปิดปล่อยปล่อย หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบโอ้ยโอ้ยหวานเจี๊ยบชงนี่ดูดิโอ้ย
หัวใจบอกแขกเลยในบางหันเนี่ย
หวานเจี๊ยบเลยชงนี่ รีบคึบเลย
ยังจะอยู่อีกเหรอ
เฮ้ยดูดิมีบาดแผลเปล่า ปล่อยปล่อย ข้ามแน่ๆเดี๋ยวเบาเออ หวานเจี๊ยบ โอ้ย เละเทะเลย
โอเคพวกผมก็ชนะไปแล้วนะครับ
ครับไม่ได้อ่ะเดี๋ยวเลย
อันนี้ แบตมันหมดเฉยๆสิบนาที เมื่อกี้ก็ชนะไปแล้วนะครับ
เวลาแพ้เนี่ยเป็นทุกครั้งเลยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมาดู ทีมต่อไปนะครับเพราะว่าพวกผมแชมป์สองแล้วก็ต้องออกแล้ว
ก็ชนะตามเคยนะครับ ดูเหงื่อครับว่าไหลแค่ไหนเนี่ยเนี่ย
พอเราแชมป์แชมป์สองแล้วใช่ไหม
พอเราแชมป์สองเนี่ยครับผมผมต้องฝากฝั่งนู้นนะฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับนะ
เราต้องออกแล้วให้ทีมอื่น ฝั่งตรงข้าม
เล่นละ
ต้องให้ฝั่งนี้เล่นนะฝั่งนี้ไม่ค่อยได้เล่น
กล้องกล้องไว้ในกล้องนะครับพี่ครับพี่ครับกล้องไว้นะครับเดี๋ยวฝั่งเล่นนะ
นี่ครับฝั่งนี้ครับ
เนี่ยครับเนี่ยครับผมกรุณาเล่นอะไรแบบเก่งๆวันนี้นะผมคือ
เออ
ผมคือเต็มที่แล้วครับนะ
เฮ้ยนั่นแหละตรงนี้
ฝากทีมงานตะกร้อเคหารามด้วยนะครับ
โอเค
ชมต่อเลยครับผม
ชมต่อนะครับชมต่อนะ โอเคครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเดี๋ยวให้ดูไฮไลท์แบบ คู่ที่สูสีสูสีเขาแข่งกันนะครับ
จริงๆนะเว้ยผมเสิร์ฟแต่ละลูกไม่ติดเน็ตไม่อะไรเลยนะเว้ยนะเขารับของผมแบบดีมากเลยอะคือเขาตั้งใจในเกมเรามากเลยนะ
นะครับ อืมใช่
เออเสิร์ฟดีขนาดนี้เขาตั้งใจรับมากเลยอ่ะกลัวแพ้อ่ะ
ตัวแพ้ ได้ใจได้ใจ
ขนาดเสิร์ฟขนาดนี้ลูกผมไม่ใช่เสิร์ฟง่ายนะโอ้โหปั่นสุดคอร์ดอ่ะ
เป็นไงบอกแล้วทีม
พม่ายังเรียกพี่เลยลูกพี่ยังเรียกเขมรเลย
ทีมผมเก่งทีมผมมีแต่คนเก่งๆจะบอก
เออเห็นไหม แจ๋ว
เดี๋ยวดูดูอืมไฟดับไฟดับ ยัง เพิ่งสองทุ่ม
ได้เกมหนึ่งได้เกมหนึ่งเดี๋ยวเล่นหน่อย
เดี๋ยวดู
เกมหนึ่งคนละครึ่งได้เกมหนึ่งนะ
ดูไฮไลท์มันมันเลยนะดูไฮไลท์มันมันเลยนะครับผมโอเคครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ใครชอบก็อย่าลืมฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์
เดี๋ยวเมย์อีกเกมหนึ่งนะเมย์นะ
ในช่องผมลง Channel ด้วยนะครับนานๆทีเดี๋ยวจะมาถ่ายคลิปให้ดูนะครับแบบสดๆเรียวๆเลยนะ
เกมหน้า เกมหน้าสดๆเลยครับเกมหน้าสดๆครับเดี๋ยวเจอกันเกมหน้าครับ ฟาว ฟาวข้างล่าง
เสิร์ฟมาครับป๋าตั้งลูกนี้ตั้งไปไหนครับโอ้โห
ทำไงทำไงทำไง
โอ้โห เต็มเต็มบอลเข้าบอลเข้า
บอลเข้าครับบอลเข้าครับบอลเข้าครับลูกนี้ไม่เอานะ
ลูกลงได้นะครับลูกลงได้ครับ
อาเบิงฟังนี่เอาขาม
พี่น้ำพี่น้ำเข้าข้างหลังอ่ะ
เอาบอลเข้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 า